การตั้งจุดตรวจร่วมกันของเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ในพื้นที่อำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลาที่เห็นอยู่นี้ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการบูรณาการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยประโยชน์ของการตั้งด่านตรวจและจุดตรวจร่วมกันในลักษณะนี้คือ เป็นการนำเอาจุดเด่นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น ฝ่ายปกครองที่มีอาสารักษาดินแดนเป็นคนในพื้นที่สามารถใช้ภาษามาลายูถิ่นสื่อสารกับพี่น้องประชาชนที่ถูกตรวจค้นได้เป็นอย่างดี ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างสะดวก ในขณะที่ฝ่ายทหารมีจุดเด่นในเรื่องของการระวังป้องกันภัย พร้อมกับมีอุปกรณ์ตรวจค้นและเครื่องสแกนซึ่งมีข้อมูลของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ และเมื่อพบตัวผู้ต้องสงสัยที่มีหมายจับหรือสิ่งของผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีอาญาได้ทันที
สมาชิกอสที่มีจุดเด่นจริงๆนะครับก็คือเขาเป็นคนพื้นที่ นะครับคนพื้นที่ก็เลยสามารถแก้แจ้งอายุได้ แล้วก็เลยมีเป็นคำแปลให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจซึ่งมาจากภาคเหนือภาคอะไรได้ครับ
ก็เป็นการช่วยกันคือของทหารนี่ได้จุดแข็งคือการระวังป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือสามารถตรวจบุคคลได้ครับ
ก็เราจะเน้นทุกประเภทนะครับ คือ การขับรถ การตั้งด่านคือตามหมายพรกความมั่นคงนะครับ แล้วก็การอำนวยความสะดวกด้านจราจรด้วยครับ
ในขณะที่พี่น้องประชาชนผู้ใช้ยวดยานพาหนะก็บอกว่าการตั้งด่านตรวจในลักษณะดังกล่าวทำให้รู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการที่มีเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายทำงานร่วมกันได้สร้างความมั่นใจว่าจะไม่เกิดการกลั่นแกล้งในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง และแม้ว่าจะเสียเวลาบ้าง แต่ก็เข้าใจและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ดังกล่าว
ความปลอดภัยของเราไง
อืมเพื่อความปลอดภัยของเรา
ก็มันเสียมันก็ต้องจำเป็นนะครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
เสียนิดเสียหน่อยมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็มีด่านนี้ปลอดภัยเลยเพราะว่าของอะไรนี้ก็เราไม่กลัวตาหน้าหน้าบ้านอะไรนี้
การร่วมมือและปฏิบัติงานร่วมกันของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับว่าเป็นประโยชน์และเกื้อกูลกันในการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนขณะผ่านด่านตรวจ เพื่อเป็นการร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน